สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับ ต้นที่เห็นอยู่นี้คือต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุ 2 ปี 7 เดือนนิดๆครับ ตอนนี้ ย่างเข้าสู่ หน้าหนาวครับ หน้าหนาวหน้าแล้งครับแดดร้อนมาก แล้วก็ดินก็ค่อนข้างจะแห้งนะครับ FC ทุกท่านดูนะครับ ดินนี่จะไม่มีคราบของน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีความชุ่มชื้นเลยนะครับ ช่างเอ๋จะมาบอกเคล็ดลับให้ FC ทุกท่านที่รับชมนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ในการทำให้ทุเรียน สวยครับ มีต้นที่สวยมีการแตกยอด สม่ำเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนนะครับ ด้วยสูตร ประการแรกก็คือระบบน้ำต้องไม่ขาดนะครับ ระบบน้ำต้องไม่ขาด แล้วก็ปุ๋ยไม่ขาดนะครับ แล้วก็ระบบคุมดินต้องดีนะครับคือการคุมดินนี่ต้องคุมดินด้วยลักษณะของหญ้าอย่างนี้นะครับ อย่าให้ บริเวณใต้โคนเตียนนะครับ ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านอย่าให้ บริเวณใต้โคนเตียนนะครับ ให้มีหญ้าปกคลุมหน่อยนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ดินนะครับ เพราะว่ายังไงนะครับ ทุเรียนเนี่ยชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ ถ้าขาดน้ำนะครับ ลักษณะการแตกยอดก็จะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าการแตกยอดเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะมาดูระบบน้ำกับ ปุ๋ยที่ช่างเอ๋บอกว่าย้ำนักย้ำหนาว่า ทั้งประหยัดทั้งดีนะครับเป็นปุ๋ยอะไรนะครับ FC ทุกท่านอย่าเพิ่งขิวนะครับ อย่าเพิ่งขิวหรือว่าอย่าเพิ่งว่าโม้นะครับให้ดูนะครับว่าไม่ได้โม้นะครับ สำหรับใครที่จะทำตามก็ทำได้นะครับสำหรับคนที่จะไม่ทำตามก็แล้วแต่นะครับ มาดูยอดนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับตอนนี้หน้าแล้งนะครับ เดือนธันวาคมนะครับ วันที่9 หรือ 10 นี่แหละครับธันวาคมนะครับ2564 นะครับ จะผ่าน สิ้นปีไปแล้วนะครับ แต่ต้นทุเรียนนี้ไม่สนนะครับ ไม่สนใจนะครับได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับ แตกยอดเต็มเลยนะครับ FC ทุกท่านดูนะครับ ดูลักษณะการแตกยอดนะครับ ที่ช่างเออัปเดตให้ดูช่วงนั้นนะครับ ช่วงก่อนหน้านั้นประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ตอนนี้แตกยอดมาใหม่อีกประมาณ8 เซนติเมตรนะครับ ดูจากยอดอ่อนนะครับ จะเห็นหรือเปล่านะครับในยอดอ่อนมาอีก 80 เซนติเมตรนะครับ แตก แขนงมาด้านข้างนะครับ ตอนนี้ 2 เมตร น่าจะ 2 เมตร ช่วงที่ช่างเอถ่ายเดือนที่แล้วครับ2เมตร40 ตอนนี้น่าจะอยู่ที่2เมตร48ครับ2เมตร48เลยครับสำหรับต้นทุเรียน 2 ปี 7 เดือนนิดๆนะครับ ความสูง จะเท่าไหร่นะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ4 เมตร 5 เมตรนะครับ ดูลักษณะการแตกยอดนะครับ แตกยอดเต็มไปหมดเลยนะครับ ทำไมถึงแตกเยอะขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะหาว่าหมูขโมยใส่ปุ๋ยอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับต้นทุนไม่มีเลยนะครับมีแค่น้ำกับปุ๋ยสูตรพิเศษนะครับ เพื่อนๆอาจจะอยากจะรู้ไอ้ปุ๋ยอะไรนะครับ ครับก่อนอื่นก็เราจะมาดูโคนต้นนะครับใหญ่ขนาดไหนครับ2 ปี 7 เดือนนะครับ2 ปี 7 เดือนเท่านั้นนะครับ ดูบริเวณโคนต้นนะครับ ท่อ3 นิ้ว ตอนนี้น่าจะ3 นิ้วนิดๆนะครับบริเวณโคนต้นนะครับ2 ปี 7 เดือนแค่นั้นนะครับ ก็จะมีระบบน้ำนะครับด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ จะเป็นท่อ PE นะครับ จะออโต้นะครับแต่ตอนนี้ครับระบบน้ำ ที่สูบจากแท้งนะครับช่างเอ๋จะมาเสริมนะครับ เพราะว่าเขาต้นใหญ่เขาต้องการ ปริมาณน้ำเยอะๆนะครับสำหรับหน้าแล้งนะครับเพื่อไม่ให้เขาหยุด การเจริญเติบโตไม่ให้เกิดการชะงักนะครับในการแตกยอดนะครับดู แตกยอดอ่อนเพียบมากเลยนะครับเยอะมากเลยนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ เนี่ย ยอดอ่อนเหลืองๆใสๆเต็มนะครับยอดแก่ก็จะผัดใบนะครับอันนี้ยอดแก่ผัดใบเรียบร้อยนะครับยอดอ่อนก็จะแตกออกมานะครับ สำหรับต้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำนะครับ ต้นทุเรียนในหน้าแล้งหน้าหนาวนะครับก็จะมีการแตกยอดเยอะมากนะครับ ซึ่งต่างกับหน้าฝนเยอะเลยนะครับที่ช่างเอเทียบมาดูนะครับในระยะการปลูก2 ปีกว่าๆนะครับสำหรับต้นที่4 ปีเข้าปีที่5ครับก็จะแตกยอดเหมือนกันนะครับที่ช่างเอถ่ายทำไว้ บริเวณบ้านนะครับดูนะครับ จะสังเกตดูจะมียอดอ่อนขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณปลายนะครับ ที่สังเกตดูก็จะประมาณ1 ฟุตนะครับหรือ30 เซนติเมตรนะครับตอนบริเวณ ปลายนะครับที่ช่างเออัปเดตภายใน ก่อนหน้านั้นประมาณ3 อาทิตย์นะครับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนหมอนทองตัวนี้ ถือว่าผ่านเลยนะครับ สำหรับปลูกไปบ้านๆนะครับงบประมาณ ที่ถูกนะครับเพราะว่า ชาวเกษตรกรเราก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือน คนที่มีเงินเยอะๆที่มาลงทุนปลูกทุเรียนเป็น 30-40 ไร่นะครับ ช่างเอไม่ได้ว่าจะนำเสนอ สำหรับต้นทุนที่สูงๆนะครับช่างเอจะเน้นการประหยัดพลังงานและการ ลงทุนที่ต่ำนะครับด้วยคอนเซ็ปต์ของช่างเอนะครับ นี่ครับระบบน้ำอีก นอกจากบริเวณ ระบบน้ำน้ำหยดนะครับที่ได้จากโซลาร์เซลล์นะครับจากท่อ PE แล้วก็ได้จากบริเวณแท้งน้ำครับสูบด้วยพลังงาน จากไฟฟ้านะครับของเรานะครับ จะสูบ ช่างเอจะใส่ประมาณ เดือนละครั้งพร้อมปุ๋ยนะครับส่วนระบบน้ำหยดจะให้อาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่เราจะให้ปริมาณน้ำพร้อมกับปุ๋ย สูตรนี้นะครับสูตรฉี่หมักของเรานะครับฉี่ของใครก็ได้นะครับหมักไว้1 เดือน เป็นปียิ่งดีนะครับเพราะว่า จากคุณสมบัติทางยูเรียนี่ จะทำให้ต้นแตกยอดแตกรากดี แล้วก็จะมีสารอาหารต่างๆ ที่มนุษย์ขับออกมานะครับ เพื่อนๆไปหาค้นคว้าได้นะครับสำหรับปุ๋ยสูตรชีหมักนะครับหมักไว้1 เดือนนะครับ ไม่ใช่ช่างเอคิดค้นเองนะครับช่างเอก็ ศึกษา มาจาก สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะครับช่างเอไม่เอ่ยนามนะครับแต่เขาบอกว่าฉี่ของเรามีคุณสมบัติเหมือนยูเรียเลยนะครับ ซึ่งเป็นยูเรียที่ประหยัดที่สุดนะครับ แล้วจะเป็นคุณสมบัติของปุ๋ย อินทรีย์ที่ดีที่สุดด้วยนะครับช่างเอจะมาถ่ายทำให้ดูนะครับ ทำไมต้นถึงแตกยอดเยอะขนาดนี้นะครับเขาใส่ยังไงนะครับก่อนอื่นอย่าดราม่านะครับอย่าดราม่าว่าช่างเอ มีเพื่อนๆบอกว่าช่างเอสิ้นคิดระบบนี้สิ้นคิด แค่คิดก็โง่แล้วเขาบอกนะ <laughs> กับประทานอภัยนะครับสำหรับอาจจะไม่ถูกใจ FC ทุกท่านที่ดูทุกคนนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอนะครับ ช่างเอจะทำให้ดูนะครับการใส่ปุ๋ยหมักฉี่หมักของเราครับหมัก ฉี่ไว้ในกระโถน เทใส่ขวดไว้นะครับบริเวณรอบต้นนะครับที่มีความชุ่มชื้นนะครับ รอบต้นนะครับไม่ต้องกลัวตายนะครับ ช่างเอใช้มา4 ปีกว่าๆ5 ปีแล้วก็มีครับต้นทุเรียน สำหรับต้นทุเรียนนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับไม่มีโรคด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้ สารเคมีนะครับยกเว้นเชื้อไดโคโนมานะครับ มาใส่พักหลังนะครับเชื้อไดโคโนมา เชื้อไดโคโนมาก็คือเชื้อจาก ชื่อเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นเชื้อจาก เชื้อราชนิดหนึ่งครับที่ไปทำลายเชื้อราที่ ไปทำลายระบบรากของต้นทุเรียนนะครับ ก็เป็น สาร เป็นเชื้อจากธรรมชาติเช่นเคยนะครับ นี่ครับต้นทุเรียนนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามช่างเอนะครับนำวิธีของช่างเอนะครับถ้าใครสนใจครับนำไปใช้เลยได้เลยนะครับประหยัดต้นทุนด้วย แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่สนใจนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับติเตียนได้นะครับด้วยวาจาที่สุภาพนะครับ <laughs> สุภาพนะครับเพราะว่าท่าน ติเตียนด้วยวาจาที่ไม่สุภาพนะครับทาง YouTube ก็จะตัด คำพูดของท่านออกไปนะครับเพื่อนสมาชิกก็จะไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับยังไงก็อันไหนที่ไม่ดีหรือไม่มีประโยชน์นะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับคนที่มี คิดว่าดีนะครับ ที่จะไปทำตามนะครับก็ไปทำตามช่างเอทำได้เลยนะครับต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ2 ปี 7 เดือนเดี๋ยวช่างเอจะมาอัปเดตให้ดูนะครับทุกอาทิตย์ทุกเดือนเลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนนะครับหมอนทองสวัสดีครับ